สวัสดีครับนะฮะขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
รัว
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
แพ้แพ้แพ้
เดี๋ยว
ลิ้นไม่ค่อยดี
เออ
อืม
โกยเอา
กุร
นะฮะก็พบกันเป็นประจำนะครับทางช่อง
ครับ
Siamsport นิวส์ทีวีนะฮะทุก
ใช่ครับ
ครับ
เย็นวันพุธใช่ไหมแต่วันนี้เป็นรายการแบบพิเศษคือระหว่างที่เราอัดรายการนี้ก็จะมีการไลฟ์
ครับ
Facebook ไปด้วยอืมเดี๋ยวนี้เขานิยมนะ
ถูกต้อง ครับ
การไลฟ์ทางแฟนเพจ Facebook
อืม
นะครับวันนี้ก็ไลฟ์ต่อเนื่องเลยนะฮะเมื่อช่วงที่แล้วเราก็ไลฟ์ไปแล้วแล้วก็ไลฟ์ต่อกันเลยเพราะว่าจะมีน้องๆสาวข้างบ้าน
อืม ครับ
Girls Next Door เนี่ยมาเยี่ยมเยือนรายการเราอีกทั้งหมด
ไม่มีหยุดเลย
เท่าไหร่
อีกสี่อีกสี่คน
สี่ท่านด้วยกัน
สี่ไหมสี่คนนะครับอืม
สี่ท่าน เมื่อกี้นะฮะใครชมช่วงแรกไปแล้วมาทั้งหมดห้าท่าน
ห้า
นะครับเมื่อเทปที่แล้วใครดูทีวีก็เทปที่แล้วมาห้าท่าน
อืม
เทปนี้มาอีกสี่ท่านแล้วเดี๋ยวมาวัดกันเลยโอ้โหเทปที่แล้วนี่
โอ้โห โอ้โหวัดวัดอะไรพี่
ว่าใครประชันความงามไงคุณคุย
อ๋อ
อืม
นะว่าใครแบบ
อืม
เมื่อเมื่ออันเนี้ยเมื่อเมื่อเมื่อเทปที่แล้วนี่ชอบใครที่สุด
ผมเหรอน้องเฟิร์ส
นั่งข้างๆคุณคุย
กับน้องเมบี
อืม
ชอบเพราะอะไร
ก็ ก็น่ารักดี
มันตอบแบบอ้ำอึ้งแนวก็ก็น่ารักดี
มึงตอบไม่ฟันธงเลยวันนี้ลองถามกูนี่มา
เออ อ่า
อ่ะพี่
อ่า
อ่า
ติ่งชอบใครพี่เทปเทปไปแล้ว
เอาแม่ให้มาดิ
อ๋อคนกลางคนกลางเมบี เมบี
พูด
แต่ว่าฮะ
แรกขาจิตเลย น้องก็ไปแล้วยังนั่งนี่อยู่เลย
ยืน ยังยืนสัมภาษณ์ไม่ได้พี่
กูด้วยยืนยืนได้ไหมยืนได้ไหม
เออยืนสัมภาษณ์ได้ไหมคราวที่แล้วโอ้
ไม่เอายืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวหาว่า
ยงโยยงหยก
อืม
พกข้าวหลามมากินมาแจกจ่ายอะไรเงี้ย ข้าวหลามเด็กนะ
อืม
เออนะครับ
แต่วันนี้ก็เดี๋ยวตั้งแต่เบรกต่อไปเนี่ยเบรกหน้าก็เดี๋ยวมาติดตามกันอีกสี่ท่าน
สี่ท่านด้วยกัน
นะบอกชื่อไว้ก่อนน้องโอ้โหน้องปูมด้วยน้องปูมอุ้ยอ้าย
อืม ครับ
ใช่ไหมน้องหยก
อ่า
แล้วก็น้องปาล์ม
อันนี้แบบเกริ่นชื่อไว้ก่อน
เกริ่นชื่อไว้ก่อน
อืม
นะครับแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วก็มามากันสักเกือบเกือบสิบท่าน
นะจินตนาการหน้าเอา
อืม
นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีการประกวด เอฟ เอช เอ็ม
ครับ
นะฮะ Girls Next Door ซึ่งจัดประกวดมาเป็นทุกปี
อืม
นะของนิตยสาร เอฟ เอช เอ็ม
ครับ
ซึ่งนิตยสาร เอฟ เอช เอ็ม เนี่ยนะฮะ ที่อังกฤษเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่อยู่แล้วนะครับ
ไม่อยู่แล้วนะฮะ
ไม่อยู่แล้วนะฮะแพ้พิษออนไลน์ นะแพ้พิษ
อืม
โลกโซเชียลเนี่ยทำให้นิตยสารเนี่ยค่อยๆล้มหายตายจากไป
อืม
ครับ
แต่ของประเทศไทยเนี่ย เอฟ เอช เอ็ม นี่ยังอยู่
ยังอยู่
นะยังอยู่ยังยังอยู่บนแผงหนังสืออยู่แล้วก็จะมีสาวๆ เอฟ เอช เอ็ม เนี่ยตอนเมื่อสักปลายปีที่แล้วเนี่ยเขาจะผัดกันขึ้นปก
ครับ
ครับผัดกันขึ้นขึ้นปก ชุดละสิบเซตละสิบคน
อืม
นะก็ตอนนี้มาถึงขั้นประกวดแล้ว
อืม
ครับ
ใครได้ที่หนึ่งก็ ได้ขึ้นปกคนเดียวเลยจบ
อืม
คุณกุยทำไมถอนหายใจอีกแล้ว
ฮะคือที่ผ่านมาสามเทปเนี่ยก็ ชื่นชม
เมียเมียว่าไงเมียได้ดูไหม
อะไรนะครับ
น้องตาย
โอ้เมียอีกแล้ว อย่างเงี้ย
<laughs> กุยน้องเขาเปิดเผยกุยก็ต้องเปิดเผยโถ่
โอ้
ฮะ
อ่ะก็
<laughs> มันเปลี่ยนเรื่องมันเปลี่ยนเรื่องแมวมันเปลี่ยนเรื่องมันเปลี่ยนเรื่อง
ใช่ไงรู้สึกนี่มันมันโมโหพี่
ดู
เออ
เนี่ย
อะ
ฮะ
ผม
ไม่พอใจใช่ไหม
จับความรู้สึกได้
ไม่พอใจ
จับความรู้สึกได้เพราะว่า
ทีเมียทีเมียกูเข้ามาดู Facebook สดๆเนี่ย
อืม
กูยังมืออาชีพเลย
อ่าเออ
กูยังมืออาชีพเลยเนี่ย
ใช่ไง
ไม่ดูยอด
คิดดูเออ
ดูยอดคนเข้ามาดูอยู่
เออ
แต่ผมรู้สึกได้มันโมโหพี่อะพี่
เออ
อ่า
คลางชื่อแมวเพชรหน่อย
เออ
เออแล้วเขาคลางชื่อนี่เคยดูถึงตอนที่เขาคลางชื่อนี่เป็นไงพี่เคยดูไหม
เนี่ยผมบอกให้นะ คือคือคือดึกๆเนี่ยสังเกตดูนะฮะท่านผู้ชม
อืม
ถ้าเราดูเราเข้าไปใน Facebook เนี่ย
ครับ
มันจะมีดึกๆมันจะมีพริตตี้
อ่า
ออกมาเต้น
อ่า
อ่า
ออกมาเต้นออกมามีเปิดเพลงแล้วก็เต้นแบบเขาเรียกว่าเต้นแบบ
อ่าอ่าอ่า
ว่าวิว
เห็นอยู่เห็นอยู่
เต้นแบบโป๊นิด
ให้
อ่ะอย่าง
เปลือยๆ
คึกคัก
ผมเนี่ย
หน่อย
หน่อยให้คึกคัก
ผมเนี่ยก็ตามบางคนอย่างเอ่อน้องเรวดีย้อมสีผมตามอยู่
เฮ้ย
เออ นี่เขาก็จะเต้น
โยก
แล้วมีแบบให้คลางชื่ออะไรอย่าง
แล้วไง
อ่
แล้วก็จะมี
เงี้ย
า
คนมาให้คลางชื่อ
ถูก
เออแล้วแล้วยังไง
แล้วน้องเขาก็จะคลางชื่อคนนั้น
ใช่
คลางยังไงพี่
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ฮะ
คลางคลางเลยเหรอ
อ่ะสมมติสมมติว่าเขาชื่อคุยพี่คุยพี่คุยคือ
เหรอ อย่างเงี้ยก็จะมีความสุขของเขา
คือมึงดูหนังเอ็กมากไง ไอ้ให้คลางชื่อเนี่ยขอขอชี้หน้าหน่อย คือมึงดูหนังเอ็ก นะว่าแล้วมึงก็กำลัง มึงกำลังสไลด์หนอนอยู่ เรารู้นะฮะแล้วก็จะให้คลางชื่อเพื่อที่จะได้อารมณ์และความรู้สึก
อ๋อ
เออ
เข้าใจไหมคือเหมือนหนังเอ็กไง
อ๋อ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 
กุยกุยกุยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็เออเออเออ
สมมติว่าไอคนที่ให้คลางชื่อมันชื่อไอจอร์ดพี่
เออ
อืม
จอร์ดพี่จอร์ดเนี่ยมึงมึงใช่ไหม
อืม พี่จอมไม่เคยมีไปเม้นว่าไม่มี
ไม่มีไอ้น่าเกลียดโตขนาดนี้แล้วแก่แล้วไปทำอย่างนั้นคือมันมันเหมือนแบบ คือเมื่อก่อนไงเอาพูดตรงเมื่อก่อนเราโทรศัพท์อะ
อ่า
ครับ
โทรศัพท์ไปจีบหญิงอะ
อ่า
อืม
เรียกชื่อเราหน่อยดีอะไรเงี้ยเอองั้นอะอย่างนั้นอะ
อ่า
มีมีมีงี้ด้วยเหรอ
ผมไม่เคยเนี่ยมาก่อนไงเมื่อก่อนก็โทรศัพท์โรคจิตไง
อ๋อเป็นแบบนั้นอ๋อแต่นี่นี่มันก็ลงโลกออนไลน์หมดแล้ว
อ่า อันนี้เป็นโลกออนไลน์ไปแล้วนะครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูบ้างดีกว่า
เออ
เอางี้เราไม่เสียเวลาเดี๋ยว
ทำไมพี่
รอนานเดี๋ยวเราตัดช่วงแรกแค่นี้แล้วเราให้เวลา
แค่นี้เหรอโอเคโอเค
เออจะได้คุยกับน้องนานๆไง
ให้เวลาน้องๆกันเต็มๆไปเลย
เออดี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 เดี๋ยว
อืม
นะไม่ต้องมาไม่ต้องมาดูหน้าเรามากนะฮะเดี๋ยวพักกัน
ช่วงหน้า
สักครู่เดียวครับ
ครับ